สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับ Fin Fun ซีรีส์อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะแอดก็จะมาแนะนำซีรีส์วายจากทางเกาหลีที่กำลังเป็นกระแสมากในช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่อง Love in the Big City นะคะ ซึ่งเหตุผลที่แอดจะแนะนำให้ทุกคนไปดูเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ควรค่าแก่การดูมากค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องย่อคร่าวๆและสปอยเล็กๆน้อยๆจากแอดนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้นั่นก็คือ Love in the Big City นะคะ มีทั้งหมด 2 เวอร์ชันนั่นก็คือเวอร์ชันภาพยนตร์และเวอร์ชันซีรีส์ค่ะ แต่ทั้ง 2 เวอร์ชันนี้นะคะ จะไม่มีความเกี่ยวข้องกัน ผู้สร้างคนละคน นักแสดงก็คนละชุด เพียงแต่ว่าภาพยนตร์และซีรีส์เรื่องนี้นะคะ สร้างมาจากหนังสือเล่มเดียวกัน แต่ในซีรีส์จะเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ของโกยองที่ผ่านเรื่องราวความรักมาหลายรูปแบบทั้งทุกข์และสุข ส่วนภาพยนตร์จะสร้างจากบทแรกของหนังสือ เน้นเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์และมิตรภาพระหว่างแจฮีหรือมิเอะในเวอร์ชันซีรีส์กับฮึงซูหรือโกยองในเวอร์ชันซีรีส์นั่นเองค่ะ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นอกจากพล็อตเรื่องและนักแสดงที่เคมีงานดีมากๆแล้วนะคะ คนที่แอดอยากให้ทุกคนสนับสนุนเขามากๆ นั่นก็คือนักแสดงหลักอย่างนัมยุนซูที่รับบทเป็นโกยองตัวหลักของเรื่องนี้ค่ะ เพราะในชีวิตจริงนั้นนัมยุนซูนะคะ เป็นนักแสดงเกาหลีรุ่นใหม่ที่สุดกตัญญูมากๆ เพราะเขาเพิ่งบริจาคไตของตัวเองให้กับคุณพ่อของเขา โดยเขาเองนะคะได้ดำเนินเรื่องกับทางโรงพยาบาลด้วยตัวเองทุกอย่าง และหลังจากที่พักฟื้นร่างกายกลับมาดีแล้วนะคะ เขาก็ได้กลับมารับบทนักแสดง โดยกลายมาเป็นนักแสดงนำในเรื่องนี้ท่ามกลางกระแสการต่อต้าน LGBTQ ในเกาหลีใต้ แต่นัมยุนซูนะคะก็ได้เห็นต่างออกไปค่ะ โดยเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อและนิตยสารเอาไว้ว่า มันก็เป็นเรื่องราวความรักเหมือนกัน ชีวิตก็ดำเนินไปเหมือนกัน แค่เรื่องเพศมันแตกต่างไปก็เท่านั้น ผมหวังว่าผู้ชมจะเห็นว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ความจริงที่มันต้องฉายได้ทางสตรีมมิ่งเพียงอย่างเดียว ก็คงจะแสดงให้เห็นว่าสังคมเกาหลีใต้ในตอนนี้ยังคงต้องทำความเข้าใจกับเรื่องนี้อีกมาก และหลังจากที่ทีเซอร์ซีรีส์ถูกปล่อยออกมานะคะ ก็มีคอมเมนต์เชิงลบเป็นจำนวนมาก จนนัมยุนซูให้สัมภาษณ์กับทางสื่ออีกว่า ผมไม่ได้สนใจพวกเขาเลย ผมแค่หัวเราะออกไปเมื่อเจอคอมเมนต์แย่ๆ คนพวกนั้นจริงๆแล้วเป็นแค่1 ใน 100ที่ผมได้รับข้อความจากการให้กำลังใจเยอะมากๆ ซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากๆ อย่างที่เรารู้ๆกันค่ะว่าสังคมทางเกาหลีใต้นะคะ เขายังไม่ค่อยเปิดรับเรื่องนี้กันมากนัก และน้อยมากๆเลยค่ะที่นักแสดงจะกล้าออกมา call out ถึงประเด็นนี้ และนี่ก็ทำให้ทุกคนนะคะมองเห็นทัศนคติที่ดีของเขา และไม่ใช่แค่นักแสดงนำอย่างนัมยุนซูนะคะ ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้ ทั้งตัวผู้กำกับและนักแสดงคนอื่นๆก็เช่นกันค่ะ และที่สำคัญซีรีส์เรื่องนี้นะคะ มีฉากบางส่วนที่ถ่ายทำที่ประเทศไทยอีกด้วยค่ะ และนี่ก็คือเหตุผลหลักๆของแอดนะคะ ที่อยากจะนำเสนอซีรีส์เรื่องนี้ให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ แต่น่าเสียดายตรงที่ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ยังไม่มีลิขสิทธิ์ในไทย ซึ่งก่อนที่ทุกคนจะไปฟังสปอยจากแอดนะคะแอดต้องขอบอกก่อนว่าแอดจะเล่าโดยไม่ลงรายละเอียดมากนักนะคะ เพราะว่าประเด็นหนังเรื่องนี้นะคะ มีรายละเอียดที่เยอะมากๆ แต่เอาเป็นว่าแอดจะมาสรุปคร่าวๆให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ ว่าเรื่องราวของในซีรีส์เรื่องนี้ได้เล่าเรื่องอะไรกันบ้าง โดยซีรีส์เรื่องนี้นะคะ จะบอกเล่าเรื่องราวชีวิตและความรักของโกยอง เด็กหนุ่มในวัยมหาลัยที่ใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นธรรมดาทั่วๆไป โดยที่เขามีความลับอย่างหนึ่งที่บอกใครไม่ได้ นั่นก็คือตัวเขาเองชอบผู้ชาย ซึ่งสาเหตุหนึ่งที่เขาไม่สามารถเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าสังคมที่เขาเป็นอยู่ในตอนนี้ยังไม่เปิดรับเพศทางเลือกมากนักเขาจึงไม่สามารถแสดงออกและเวลาที่เขาชอบใครเขาก็จะไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าเขากำลังคบกับคนคนนี้อยู่ แต่ถึงสังคมจะตีกรอบให้เขาแบบนั้น แต่โกยองก็พยายามใฝ่หาความรักจากเมืองหลวงที่เขาอาศัยอยู่ โดยวันหนึ่งเขาได้พบกับชายที่เขาถูกใจ ก็เลยตัดสินใจไปค้างที่ห้องของเขา แต่พอเช้าวันต่อมาเขาก็ได้มาพบความจริงที่ว่าชายที่เขามานอนด้วยนั้นมีแฟนของเขาอยู่แล้วทำให้โกยองโกรธมากค่ะ เขาก็เลยตัดสินใจตัดขาดความสัมพันธ์กับผู้ชายคนนี้ไป ทันทีที่เดินออกมาจากห้องของผู้ชายคนนั้น โกยองก็นึกขึ้นมาได้ว่าวันนี้เขามีงานถ่ายแบบ เขาจึงรีบไปที่นั่นโดยทันที เมื่อไปถึงที่นั่นนะคะ เขาก็ได้พบกับนัมกยูช่างภาพหนุ่มไฟแรงที่จะมาเป็นตากล้องให้เขาในวันนี้นัมกยูเป็นคนที่ตรงต่อเวลาและมืออาชีพมาก เขาก็เลยดุโกยองไปเพราะว่าโกยองมาสาย โดยความที่โกยองเพิ่งจะมาเป็นนายแบบครั้งแรก นัมกยูจึงสอนโกยองโพสท่า แต่พอได้เห็นรอยยิ้มของโกยองเข้าไปเท่านั้นแหละค่ะ เขาก็ตกหลุมรักโกยองโดยไม่รู้ตัว เขาจึงเข้าไปพูดคุยกับโกยองหลังจากที่ทั้งคู่เสร็จงาน แต่โกยองก็ไม่ได้สนใจ ทำให้นัมกยูคิดว่าเขาคงไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกแล้วแน่ๆ แต่โชคชะตาก็ดันเป็นใจให้พวกเขาทั้งสองคนได้เจอกันอีกครั้ง เมื่อนัมกยูไปเที่ยวที่คลับแห่งหนึ่งย่านอินแทวอน ซึ่งเป็นที่รู้กันนะคะว่าคลับแห่งนั้นจะเป็นคลับที่ชาว LGBTQ ทุกคนนะคะ มักจะไปรวมตัวกันที่นั่น และที่นั่นทำให้นัมกยูได้พบกับโกยองอีกครั้ง พวกเขาทั้งสองคนจึงออกมาคุยกันด้านนอก โกยองมองออกว่านัมกยูชอบเขาก็เลยเข้าไปอ่อย และเข้าไปสานสัมพันธ์กัน แต่ในระหว่างที่พวกเขาทั้งสองคนจูบๆกันอยู่นั้นนะคะ สายตาของโกยองก็ดันไปสะดุดตาเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนในชั้นเรียนของเขา ซึ่งเธอก็คือมิเอะนั่นเองค่ะ โกยองไม่รอช้ารีบผลักนัมกยูออกเพื่อวิ่งไปขอร้องให้เธอห้ามไปบอกคนอื่น แต่พอเขาหันกลับมาก็พบว่านัมกยูได้หายตัวไปแล้ว วันต่อมาโกยองก็ไปมหาลัยตามปกติ แล้วโกยองก็ได้มารู้ความจริงว่ามิเอะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อนเลย แถมเธอยังมีนิสัยไม่เหมือนคนอื่น เพราะเธอไม่รังเกียจที่โกยองเป็นแบบนี้ แถมยังชอบไปเที่ยวผับที่โกยองไปอีกต่างหาก โกยองเลยรู้สึกว่าในที่สุดเขาก็มีเพื่อนที่สามารถพูดคุยได้ จึงเปิดใจที่จะมาเป็นเพื่อนกับเธอ แล้วทั้งคู่ก็เริ่มสนิทกัน วันเวลาผ่านไปทั้งคู่ก็สนิทกันมากยิ่งขึ้น ถึงขั้นที่ว่าทั้งสองคนย้ายมาอยู่หอเดียวกันซะเลย ในเวลาต่อมานำกยูก็ได้ส่งข้อความมานัดเจอกับโกยองอีกครั้ง พร้อมกับขอโทษที่จู่ๆก็หายตัวไป เพราะเขาเห็นว่าโกยองกำลังพูดคุยกับเพื่อนของเขาด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด โกยองก็เลยอธิบายให้เขาฟัง และขอโทษเขาเหมือนกันที่จู่ๆก็ทิ้งเขาไว้แบบนั้น หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ไปเดทกัน โกยองจึงรู้สึกได้ว่านำกยูเป็นผู้ชายที่ดีมากๆ แต่ด้วยความที่เขาอยู่ในช่วงวัยทำงาน ส่วนโกยองยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นอยู่ ก็เลยทำให้โกยองรู้สึกว่าทั้งสองคนนะคะ เข้ากันไม่ได้เลย สุดท้ายโกยองก็ได้ตัดสินใจที่จะบอกเลิกเขาไป นัมกยูเสียใจมากเขาจึงขอร้องอ้อนวอนนะคะเพราะไม่อยากเลิกกับโกยอง
แต่โกยองก็ยังยืนยันที่จะตัดขาดความสัมพันธ์กับเขา
หลังจากที่เลิกกับนัมกยูไปนะคะ โกยองก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเดิม แต่แล้วก็เหมือนกรรมจะตามสนองโกยองค่ะ เพราะเมื่อเขาใช้ชีวิตไปสักพัก ก็ดันไปถูกใจผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในคลับ
แต่พอเมื่อทั้งสองคนได้คุยกันไปเรื่อยๆ ผู้ชายคนนั้นกลับบอกโกยองว่า
เขาไม่ชอบไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของโกยองเลย และคิดว่าพวกเขาไม่น่าจะเข้ากันได้
ซึ่งเหตุการณ์ที่เขาได้พบเจอในวันนี้ มันคือเหตุการณ์เดียวกันกับที่เขาเคยบอกนำกยูเมื่อก่อนหน้านี้เช่นกัน
ในเวลาต่อมามิเอะเพื่อนสาวของโกยอง ได้พบกับผู้ชายที่เธอรักจริงๆ และคิดที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเขา โกยองเลยรู้สึกเป็นห่วง เพราะที่ผ่านมาผู้ชายที่เข้ามาหาเธอก็หวังแต่เรื่องแบบนั้นทั้งนั้น ด้วยความเป็นห่วงเพื่อน โกยองก็เลยตามไปเช็คว่าผู้ชายคนนี้ดีกับเธอแค่ไหน แต่กลายเป็นว่าการไปของเขานะคะทำให้ผู้ชายคนนั้นรู้ว่าเขากับมิเอะอยู่ห้องเดียวกันทำให้แฟนของมิเอะโกรธมาก แม้ว่ามิเอะนะคะจะอธิบายกับเขาไปว่าโกยองเป็นเกย์และเขาไม่สามารถชอบผู้หญิงได้ แต่แฟนของเธอก็รับเรื่องนี้ไม่ไหว มิเอะเสียใจมาก เลยไปลงกับโกยอง จนทั้งคู่ทะเลาะกันอย่างหนัก โกยองก็เลยตัดสินใจตัดขาดความเป็นเพื่อนกับเธอ แล้วออกไปดื่มเหล้าที่คลับจนเมาแล้วกลับบ้านไม่ได้ ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่นำกยูขับรถผ่านมาพอดี เมื่อเห็นว่าโกยองเมาจนแทบไม่ได้สติ นำกยูก็เลยพาเขาขึ้นรถไปด้วยกัน จากนั้นก็พาโกยองไปในที่ที่พวกเขาเคยเดทด้วยกันครั้งแรก โกยองจึงมองออกว่าที่ผ่านมานำกยูไม่เคยลืมเขาได้เลย และคิดว่าผู้ชายคนนี้ดีเกินกว่าที่จะคู่ควรกับเขาได้ เขาจึงตัดสินใจขอโทษนำกยูและขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง แถมยังบอกนำกยูอีกว่าเขาควรเจอคนที่ดีกว่านี้ จากนั้นโกยองก็ตั้งใจกลับไปเขียนงานเขียนของเขา โดยหนังสือที่เขาได้เขียนในเล่มนั้นนะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวของเขากับมิเอะเพื่อนสาวของเขานั่นเองค่ะ จนเมื่อหนังสือถูกตีพิมพ์ออกไปนะคะ ก็ทำให้ทุกคนเริ่มรู้จักเขามากขึ้น เมื่อมิเอะได้เห็นข่าวนะคะ เธอก็ได้ติดต่อมาเพื่อแสดงความยินดีกับโกยอง และได้บอกข่าวดีกับเขาไปว่าเร็วๆนี้เธอกำลังจะแต่งงาน โกยองได้ยินก็ดีใจเป็นอย่างมาก จึงแสดงความยินดีกับเธอไป แล้วทั้งคู่ก็กลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม สักพักโกยองก็ได้รับข่าวร้ายว่านำกยูแฟนเก่าของเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ เมื่อโกยองรู้ข่าวก็รู้สึกเสียใจและเสียดายมาก เพราะนำกยูถือได้ว่าเป็นผู้ชายที่ดีคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ เขาหวังว่านำกยูจะได้เจอคนที่ดีและคู่ควรกับเขา แต่ใครจะไปคิดล่ะคะว่านำกยูจะมีจุดจบแบบนี้ หลังจากวันเวลาผ่านไปโกยองก็ได้ตัดสินใจที่จะ move on โดยการเข้าเรียนคลาสพัฒนาตัวเอง และที่นั่นเขาได้เจอกับยองซู แถมการเจอกันครั้งแรกของพวกเขานั้น ยองซูก็ได้เข้ามากระซิบโกยอง ในระหว่างที่พวกเขาเรียนด้วยกันว่าเขาง่วงมากขอกินกาแฟของโกยองหน่อยได้ไหม ซึ่งโกยองก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่หลังจากจบคลาสเรียนในวันนั้น ยองซูก็ได้มาดักรอเขา
พร้อมกับบอกโกยองว่า
เขาจะขอเลี้ยงกาแฟคืนเอง โดยการชวนโกยองให้ไปดื่มกาแฟร้านใกล้ๆด้วยกัน โกยองจึงรู้สึกว่าการมาของผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาเลย
ทำให้โกยองรู้สึกสนใจในตัวของยองซู ก็เลยตัดสินใจไปนั่งดื่มกาแฟด้วยกันกับเขา
ซึ่งผู้ชายคนนี้ต่างจากที่เขาคิดเอาไว้มาก เพราะเขาพูดน้อยแถมคาดเดาอารมณ์ได้ยาก แต่ข้อดีของผู้ชายคนนี้นั่นก็คือ เขาเป็นคนที่ดูแลดีม
มากๆ คือเป็นผู้ชายอบอุ่นคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่พอทั้งคู่คบกันไปอยู่สักพัก ทั้งสองคนก็เริ่มทะเลาะกันเพราะยองซูไม่ชอบที่คนพลุกพล่าน ไม่ชอบไปคลับ แถมยังไม่ชอบบอกใครต่อใครว่าทั้งคู่กำลังคบกันอยู่ และที่พีคที่สุดนั่นก็คือ
วันหนึ่งแม่ของโกยองป่วยเป็นมะเร็ง
โกยองก็เลยต้องไปดูแลเธอ เมื่อเธอบังเอิญไปเห็นรูปที่โกยองกับแฟนของเขาถ่ายด้วยกัน ก็ทำให้เธอช็อก และอาการของเธอก็ยิ่งทรุดหนัก แต่เมื่อแม่ของเขาได้นึกถึงเหตุการณ์เมื่อหลายปีก่อน ในตอนนั้นโกยองในวัยมัธยมได้นัดเจอเพื่อนของเขาที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ทั้งคู่เปิดใจคุยเรื่องส่วนตัวกันอยู่สักพัก แล้วทั้งสองคนก็ได้จูบกัน ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่แม่ของเขาได้มาเห็นพอดี เธอจึงคิดว่าลูกชายของเธอวิปริต เลยจับเขาส่งไปที่สถานบำบัด และภาพตอนที่โกยองขอร้องอ้อนวอนเธอ มันติดตาเธอมาจนถึงทุกวันนี้ และเธอก็คิดว่าการที่เธอทำแบบนั้นจะทำให้ลูกชายของเธอเลิกเป็นเกย์ได้ แต่เธอคิดผิด เพราะในปัจจุบันลูกชายของเธอก็ยังคงชอบผู้ชายอยู่ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าไม่ว่าเธอจะใช้วิธีการไหน ก็ไม่สามารถทำให้ลูกชายของเธอเลิกชอบผู้ชายได้
ตัดภาพไปที่โกยองที่ตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับยองซูก็กลับมาเป็นปกติ ในขณะที่ยองซูกำลังเผลอหลับไป โกยองก็เลยเดินสำรวจรอบๆห้องของเขา และบังเอิญไปเห็นบทความที่ยองซูเป็นคนเขียนขึ้นมา ซึ่งหัวข้อบทความที่เขาเขียนนั่นก็คือการรักร่วมเพศเป็นเรื่องผิดบาป ซึ่งนั่นก็หมายความว่าตลอดเวลาที่ผ่านมายองซูกำลังหลอกใช้เขา โกยองช็อกจนพูดอะไรไม่ออก เขาตัดสินใจออกมาจากที่นั่นโดยทันที พร้อมกับคิดทบทวนกับตัวเองอยู่หลายๆ ครั้ง ยองซูจะรักในแบบที่เขาเป็น หรือว่าเกลียดที่เขาเป็นแบบนี้กันแน่ และนั่นก็ทำให้เขานึกถึงเรื่องราวที่ครั้งหนึ่งแม่ของเขาก็เคยต่อต้านที่เขาเป็นแบบนี้เช่นกัน เมื่อคิดได้แบบนั้นน้ำตาของเขาก็ได้ไหลออกมา แต่อีกใจหนึ่งเขาก็รักยองซูมาก เลยตัดสินใจบอกกับแม่ของเขาว่าเขามีคนคนหนึ่งที่อยากจะให้แม่ของเขาเจอ ซึ่งคนคนนี้สำคัญกับเขามาก
เขาจึงส่งข้อความไปหายองซูเพื่อนัดเจอกับเขา โกยองรอเขาจนแล้วจนเล่า แต่ยองซูก็ไม่ยอมมา หลายวันต่อมายองซูจึงนัดเขาไปเจอ พร้อมกับบอกเหตุผลว่า ตอนนี้เขากำลังจะไปทำงานต่อที่อเมริกา โกยองช็อกจนพูดไม่ออก เลยถามต่อว่าเขาจะไปนานแค่ไหน เขารอได้ แต่ยองซูกลับบอกเขาว่าเขาอยากให้โกยองไปเจอคนที่ดี แต่งงานและมีความสุขซะ โกยองคงไม่ได้คิดหรอกนะว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองคนเป็นคนรักกัน พอได้ยินคำนี้จากปากคนที่เขารัก โกยองก็คือจุกมากจนพูดไม่ออก เพราะที่ผ่านมาทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แถมยองซูก็ดูแลเขาดีมากๆ ถ้าหากนี่ไม่เรียกว่าคนรักกัน แล้วที่ผ่านมามันคืออะไร โกยองโกรธจนควบคุมสติตัวเองไม่อยู่ เขาจึงเข้าไปชกหน้าของยองซูแบบไม่ยั้ง และต่อว่าเขาอย่างหนัก จากนั้นก็กลับมาที่ห้องด้วยความเสียใจ ด้วยความผิดหวังจากความรักครั้งนี้ เขาจึงกินยาเกินขนาด เพื่อหวังจะจบชีวิตของตัวเองลง แต่โชคดีที่รอดมาได้ ทันทีที่เขาลืมตาตื่นขึ้นมา แม่ของเขาจึงพูดเตือนสติเขาว่านี่เขาจะฆ่าตัวตายเพราะผู้ชายคนเดียวจริงๆหรอ และพอเห็นบรรดาเพื่อนๆของเขาที่เป็นห่วงเขามากขนาดนั้นโกยองก็เลยคิดได้ เขาจึงตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยการหางานประจำทำแต่ก็ยังคงทำอาชีพเสริมโดยการเป็นนักเขียนอยู่จนกระทั่ง1ปีผ่านไป ยองซูก็ได้เขียนจดหมายจากอเมริกาเพื่อมาขอโทษเขามาถึงตอนนี้โกยองเองก็ move on จากเขาได้แล้ว และไม่คิดจะติดต่อเขาไปอีก
โกยองจึงใช้เวลาที่เหลืออยู่กับแม่ของเขา
และดูแลท่านจนกระทั่งเธอจากไป ซึ่งก่อนที่เธอจะไปเธอก็ได้พูดทิ้งท้ายกับลูกชายของเธอว่า เธออยากให้โกยองใช้ชีวิตของเขาต่อไปให้ดี และลืมเรื่องราวทุกสิ่งที่ผ่านมาซะ เมื่อแม่ของเขาจากโลกนี้ไป
แก๊งเพื่อนของเขาก็กลัวว่าโกยองจะเศร้า ก็เลยชวนเขาออกไปเที่ยวที่คลับด้วยกัน
ซึ่งในระหว่างที่เพื่อนของเขาเริ่มเมา เพื่อนของเขาก็ดันไปมีเรื่องกับดีเจที่อยู่ที่นั่นทำให้โกยองต้องเข้าไปห้าม จนทำให้เขาโดนลูกหลง โชคดีที่มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาช่วยเอาไว้ ซึ่งผู้ชายคนนั้นก็คือกยูโฮ บาร์เทนเดอร์หนุ่มสุดหล่อ ทันทีที่โกยองได้เห็นเขาก็ต้องตกหลุมรักเขาตั้งแต่แรกเห็น ก็เลยเข้าไปจูบกยูโฮ จนกยูโฮตั้งตัวไม่ทัน แต่ก็ตอบรับจูบนั้นแต่โดยดี สักพักเมื่อโกยองรู้สึกตัว เขาก็ได้ผลักกยูโฮออก และขอตัวกลับบ้านด้วยความเมา
แล้วทิ้งกยูโฮ
ให้งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าอยู่แบบนั้นจนกระทั่งหลายวันต่อมาโกยองก็มาทำงานตามปกติ แต่ที่น่าแปลกใจนั่นก็คือเขาได้เจอกับกยูโฮที่มานั่งรอเขาอยู่นานแล้ว โกยองจำเขาได้ในทันทีจึงถามว่าเขารู้ได้ยังไงว่าโกยองทำงานอยู่ที่นี่ กยูโฮจึงบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกับอึนซูเพื่อนของโกยองใน IG ก็เลยตามโกยองมาเพื่อจะเอาเข็มกลัดติดเสื้อที่โกยองลืมไว้ที่คลับมาคืน เมื่อได้ของแล้วทั้งคู่ก็ได้แยกทางกันกลับบ้าน โกยองจึงรู้สึกประทับใจในตัวเขาตั้งแต่แรกเห็น เลยไม่อยากทิ้งโอกาสนี้ไป เขาจึงชวนกยูโฮไปดื่มด้วยกันต่อ ซึ่งกยูโฮนะคะน่ารักมาก เป็นคนที่สังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆรอบตัวของโกยองได้เป็นอย่างดีค่ะ พอสังเกตเห็นว่าอากาศหนาว ปากของโกยองแห้งก็เลยทาลิปสติกให้ทำให้โกยองประทับใจในตัวเขามาก ซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่ดื่มด้วยกันเสร็จ กยูโฮก็ได้ไปส่งโกยองที่บ้าน และพอโกยองรู้ว่ารถไฟที่จะไปอินชอนหมดแล้ว เขาจึงชวนให้กยูโฮค้างที่บ้านของเขาด้วยกัน แต่กยูโฮก็ปฏิเสธ เพราะเขามีกฎที่ตั้งเอาไว้ด้วยตัวเขาเองว่า เขาจะทำแบบนั้นกับคนที่เขาเจอ3ครั้งขึ้นไปเท่านั้น โกยองได้ยินก็หัวเราะออกมา พร้อมกับบอกเขาว่า นี่คุณคิดว่าผมจะจับคุณกินอย่างนั้นเหรอ ผมแค่ชวนคุณมารอในบ้านจนกว่าสถานีรถไฟจะเปิดก็เท่านั้นเอง แต่พอเข้าไปในบ้านเท่านั้นแหละค่ะ โกยองหัวถึงหมอนปุ๊บก็สลบปั๊บไปในทันที โดยไม่สนเลยว่ากยูโฮจะนอนยังไง และเมื่อโกยองลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า แล้วเห็นว่ากยูโฮยังไม่กลับ แถมยังมานอนข้างๆเขาอีกต่างหาก โกยองก็เลยใช้โอกาสนี้แอบหยิบกระเป๋าสตางค์เขามาดู จึงได้รู้ว่ากยูโฮเป็นนักเรียนอยู่ เมื่อกยูโฮลืมตาตื่นขึ้นมา ดูนาฬิกาแล้วรู้ว่าเขาสายแล้ว เขาจึงรีบขอตัวกลับบ้านไป พอจะเข้าเรียนไม่ทัน ทั้งคู่ก็เลยไม่ได้ขอ contact กันไว้ หลายวันต่อมา โกยองก็ได้นึกถึงแต่กยูโฮ เลยตัดสินใจไปหาเขาที่คลับ และแน่นอนว่ากยูโฮทำงานพาร์ทไทม์อยู่ที่นั่น ซึ่งในเวลาทำงาน กยูโฮก็แทบจะไม่มองโกยองเลย จนโกยองก็อดสงสัยไม่ได้ว่ากยูโฮจะชอบเขาบ้างไหมกยูโฮก็เลยชงเหล้าให้เขาดื่มอย่างเข้มเลยค่ะ จนโกยองสลบไป และเมื่อกยูโฮเลิกงาน เขาก็ได้พาโกยองไปส่งที่บ้าน แถมยังทำอาหารเช้าไว้รอโกยองอีกต่างหาก
หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาทั้งสองคนก็ได้เจอกันบ่อยยิ่งขึ้น ซึ่งความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองคนในตอนนี้ก็ได้ผ่านกฎ 3 ข้อ ที่กยูโฮได้ตั้งเอาไว้ว่าเขาจะทำเรื่องแบบนั้นกับคนที่เจอ 3 ครั้งขึ้นไปก็เท่านั้น กยูโฮจึงค่อยๆเดินเข้าไปหาโกยองอย่างช้าๆ จนโกยองแอบคิดขึ้นมาในใจว่าน่าจะถึงเวลาแล้วสินะ แต่เขาคิดผิดค่ะ เพราะกยูโฮให้เกียรติเขามาก และทำได้เพียงแค่จูบเขาเท่านั้น โดยให้เหตุผลไปว่าเย็นนี้เขามีนัดกินเลี้ยงกับเพื่อนๆที่มหาลัย หลังจากที่กินเลี้ยงกับเพื่อนๆเสร็จ กยูโฮก็นั่งรถไฟจากอินชอนมาหาโกยองถึงที่ห้อง และชวนเขาออกไปเที่ยวด้วยกัน
และบอกความฝันของเขาให้โกยองได้ฟัง โกยองจึงรับรู้ได้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่เขาสามารถเชื่อใจได้ เขาก็เลยบอกกับกยูโฮไปว่าตอนนี้เขารู้สึกชอบกยูโฮมากๆ แต่มีความลับอย่างหนึ่งที่เขาอยากจะบอกให้กยูโฮรู้ไว้ สิ่งนั้นก็คือเขามีเชื้อ HIV ที่ได้รับมาจากแฟนเก่าของเขาเมื่อหลายปีก่อน ตอนแรกเขาก็ไม่รู้ตัวว่าเขามีเชื้อนี้อยู่ จนกระทั่งเขาได้เข้ากรมทหาร และทางกรมก็ให้ทุกคนตรวจสุขภาพ คุณหมอก็ได้บอกความจริงกับเขาว่าในตัวของเขามีเชื้อ HIV อยู่ ภายหลังต่อมาเขาก็ได้มารู้ความจริงว่าแฟนเก่าของเขาที่เขาคบกันมาหลายปี ในระหว่างที่คบกับเขาอยู่นั้น แฟนเก่าของเขาก็ได้นอนกับคนอื่นไปทั่ว และนั่นก็เป็นฝันร้ายที่ติดตัวเขามาโดยตลอด มีเพียงเพื่อนสนิทของเขาทั้ง 3 คนที่รู้เรื่องนี้ แต่ในปัจจุบันเขาได้ทานยาต่อเนื่อง และที่เขาได้ตัดสินใจบอกเรื่องนี้กับกยูโฮ เพราะเขารู้สึกว่ากยูโฮเป็นคนที่ไว้ใจได้ ซึ่งหลังจากที่กยูโฮได้ยินเรื่องราวทั้งหมดของโกยอง เขาก็ไม่ได้รังเกียจ แล้วทั้งคู่ก็ตัดสินใจที่จะคบกัน พอได้มาคบกันนะคะ โกยองจึงรู้สึกว่าเขาโชคดีมากที่มีผู้ชายคนนี้อยู่ข้างๆ เพราะไม่ว่าโกยองจะเอาแต่ใจมากแค่ไหนนะคะกยูโฮก็รับข้อเสียเขาได้หมดทุกอย่าง โกยองก็เลยตัดสินใจที่จะเปิดตัวกับเพื่อนๆของเขาว่าตอนนี้เขากับกยูโฮกำลังคบกันอยู่ ทั้งคู่ก็เหมือนจะไปด้วยกันได้ดี จนกระทั่งกยูโฮเรียนจบ เขาก็ได้ทำงานที่โรงพยาบาล ส่วนโกยองก็ได้ทำงานเป็นพนักงานบริษัท เมื่อทั้งคู่เริ่มทำงาน ต่างคนก็ต่างเหนื่อย เวลาที่จะเจอกันก็แทบจะไม่มี ทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน
กยูนโฮดูแลโกยองดีมาก ถึงแม้ว่าเขาจะทำงานประจำนะคะ แต่หน้าที่ในบ้านเขาจัดการหมดทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซักผ้า ทำอาหาร กวาดบ้านถูบ้านก็คือกยูโฮรับผิดชอบหมดเลย
หลังจากที่ทั้งสองคนย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน นั่นจึงทำให้ทั้งคู่เริ่มมองเห็นข้อเสียของกันและกัน โกยองทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำ วันหยุดก็แทบจะไม่ได้หยุด เพราะเขายังต้องทำอาชีพเสริมโดยการเป็นนักเขียนของเขาอยู่
พอหัวถึงหมอนเท่านั้นแหละค่ะ โกยองก็หลับไป แถมยังกรนออกมาเสียงดังมากๆ จนกยูโฮนอนไม่ได้ เขาก็เลยตัดสินใจแยกที่นอนเพื่อหวังว่าโกยองจะได้นอนหลับอย่างสบาย และนั่นก็ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองคนเริ่มห่างเหินกันไปเรื่อยๆ
โกยองก็เลยไปปรึกษากับเพื่อนๆของเขาว่าเขาควรจะทำยังไงดี เพื่อนของโกยองก็เลยแนะนำให้ทั้งคู่ไปเที่ยวด้วยกันที่ต่างประเทศเพื่อปรับความสัมพันธ์กัน โกยองก็เลยตัดสินใจพากยูโฮไปพักผ่อนที่ประเทศไทย ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ทั้งคู่มีความสุขมากๆ เพราะสำหรับประเทศไทยแล้วนะคะ ทั้งสองคนเหมือนได้มาปลดปล่อยตัวตนของพวกเขาทั้งสองคนอย่างเต็มที่ ไม่ว่าเขาจะเดินไปที่ไหน เขาก็สามารถจับมือกันได้ หอมแก้ม หรืออยากทำอะไรที่เขาอยากทำได้หมดทุกอย่าง จนทั้งคู่รู้สึกว่าเขาอยากหยุดช่วงเวลานี้เอาไว้ แต่พอทั้งคู่กลับไปที่เกาหลี ทุกอย่างก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม โกยองยังคงทำงานหามรุ่มหามค่ำไม่มีเวลาให้กับกยูโฮเลยจนกระทั่งวันหนึ่งกยูโฮต้องย้ายไปทำงานที่เซี่ยงไฮ้ เขาจึงขอร้องให้โกยองย้ายไปอยู่ด้วยกันกับเขา เพราะเขาขาดโกยองไปไม่ได้
โกยองดีใจมากจึงตอบตกลงที่จะไปเซี่ยงไฮ้ด้วยกันกับเขา ทั้งคู่จึงเริ่มเรียนภาษาจีน และเตรียมตัวที่จะย้ายไปอยู่ที่นั่นด้วยกัน แต่แล้วพวกเขาทั้งสองคนก็ต้องผิดหวัง เมื่อผลวีซ่าของโกยองออกมาไม่ผ่าน เนื่องจากเขามีเชื้อ HIV เลยไม่สามารถย้ายไปอยู่เซี่ยงไฮ้กับกยูโฮได้
เขาจึงบอกกับกยูโฮไปว่าเขาไปกับกยูโฮไม่ได้ กยูโฮได้ยินแบบนั้นก็เลยตอบกลับเขาไปว่าถ้าโกยองไม่ไป เขาก็จะไม่ไปเหมือนกัน จนทั้งคู่ทะเลาะกันอย่างหนัก โกยองก็เลยพูดเตือนสติเขาไปว่ากยูโฮจะมาทิ้งอนาคตเพื่อเขาไม่ได้ และโอกาสที่เขาจะได้ไปทำงานต่างประเทศแบบนั้นมันไม่ได้มีมาง่ายๆหรอกนะ จนสุดท้ายกยูโฮก็จำใจที่จะไปเซี่ยงไฮ้ตามที่เขาบอก
คืนก่อนวันเดินทาง พวกเขาทั้งสองคนก็ได้กลับมานอนด้วยกันอีกครั้ง นับว่าเป็นการนอนเตียงเดียวกันครั้งสุดท้าย หลังจากที่ทั้งคู่ไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันเลย
เมื่อวันเดินทางมาถึง โกยองจึงไปส่งเขาที่สนามบิน พร้อมกับบอกให้กยูโฮเมื่อไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ใช้ชีวิตของเขาให้ดี กยูโฮจึงถามโกยองว่าพูดแบบนี้หมายความว่าพวกเราจะเลิกกันอย่างนั้นหรอ โกยองก็เลยตอบไปแค่ว่าเขาไม่อยากจะตอบคำถามอะไรในตอนนี้ กยูโฮได้ฟังก็ถามทางน้ำตาว่า แล้วถ้าหากเขาไม่อยู่แล้ว โกยองจะใช้ชีวิตอยู่โดยที่ไม่มีเขาได้อย่างนั้นหรอ แต่โกยองก็ไม่ได้ตอบคำถามเขาทำให้กยูโฮโกรธมาก เขาจึงตัดสินใจเดินขึ้นเครื่องไป โดยที่ไม่หันกลับมามองโกยองเลย หลังจากที่กยูโฮจากไปแล้ว โกยองก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ และไม่ยอมติดต่อกับใครจนเพื่อนของเขาเป็นห่วงมาก ก็เลยบุกมาหาเขาถึงที่ห้อง และชวนเขาไปเปิดหูเปิดตาด้วยกัน จนกระทั่ง1 ปีต่อมา โกยองก็ไม่ได้คบใครอีกเลย เพราะเขามัวแต่ทำงาน จนกระทั่งวันหนึ่ง โกยองทนไม่ไหว ก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานประจำเพื่อมาเป็นนักเขียนแบบเต็มตัว จนผลงานของเขาเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้ออกสื่อ ในตอนนี้ชีวิตของเขากำลังเป็นไปได้ด้วยดี แต่จู่ๆพ่อของเขาที่ทิ้งเขาไปกับแม่ตั้งหลายปีก็ได้มาปรากฏตัวเพื่อขอเงินจากเขา โกยองโกรธมากจนทั้งคู่ทะเลาะกัน เขาจึงยื่นคำขาดกับพ่อของเขาไป หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา เขาก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่ที่ไม่ปกติก็คือเขายังคงนึกถึงกยูโฮตลอดเวลา และยิ่งคิดถึงกยูโฮมากเท่าไหร่ก็ทำให้เขายิ่ง move on ไม่ได้ เขาจึงตัดสินใจใช้แอปหาคู่เพื่อหาใครสักคนมาทำให้เขาลืมกยูโฮให้ได้ แต่มีข้อแม้ว่าจะไม่ใช้เตียงที่เขากับกยูโฮเคยนอนด้วยกันเป็นอันขาด และแล้ววันหนึ่ง อึนซูหนึ่งในเพื่อนแก๊งของโกยองก็ได้ถูกแฟนของเขาคุกเข่าขอแต่งงานท่ามกลางความยินดีของเพื่อนๆของเขาทำให้โกยองคิดขึ้นมาได้ว่าหรือจริงๆแล้วรักแท้จะมีอยู่จริงเขาจึงตัดสินใจใช้แอปหาคู่อีกครั้ง
คราวนี้เขาก็ได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งผู้ชายคนนี้ชื่อว่าฮาบีบีเป็นชาวต่างชาติเขาเป็นคนที่ดูสุขุมลึกลับมากแต่แล้ววันหนึ่งผู้ชายคนนี้ก็ได้ชวนเขาไปเที่ยวประเทศไทยด้วยกัน
แถมโรงแรมที่ฮาบีบีจองไว้นะคะก็คือโรงแรมเดียวกันกับที่เขากับกยูโฮเคยไปพักค่ะ
นั่นจึงทำให้เขานึกถึงกยูโฮเป็นอย่างมากไม่ว่าเขาจะเดินไปทางไหนภาพของเขากับกยูโฮก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเหมือนเพิ่งเคยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตัดภาพมาที่ปัจจุบันฮาบีบีก็ได้ชวนโกยองออกไปดื่มด้วยกันที่ rooftop bar แห่งหนึ่งโกยองจึงสั่งค็อกเทลมาดื่มเป็นจำนวนมากและให้ฮาบีบีลองดื่มด้วยกันทั้งคู่พูดคุยกันถูกคอเป็นอย่างมากแต่เมื่อทั้งสองคนกลับมาถึงที่โรงแรมโกยองก็ได้รู้ความจริงว่าฮาบีบีกำลังจะตาบอดเขาเพิ่งไปพบแพทย์เมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่แพทย์ไม่สามารถระบุสาเหตุที่เกิดขึ้นได้เขาจึงรู้สึกสิ้นหวังและก่อนที่เขาจะมองไม่เห็นอะไรอีกต่อไปเขาจึงอยากใช้ชีวิตเป็นของตัวเองเมื่อเห็นฮาบีบีตกอยู่ในสภาพแบบนี้โกยองก็ได้นึกถึงเรื่องราวของตัวเองตอนที่เขากับกยูโฮมาที่กรุงเทพด้วยกันช่วงเวลาในตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากแต่ในระหว่างที่เขาไปเที่ยวด้วยกันนั้นจู่ๆฝนก็ตกลงมาอย่างหนักทำให้เขากลับไปที่โรงแรมไม่ได้เขากับกยูโฮก็เลยตัดสินใจไปเปิดเกสต์เฮาส์ด้วยกันเมื่อบรรยากาศพาไปโกยองจึงมีอะไรกับกยูโฮโดยที่ไม่ได้ป้องกันนั่นจึงทำให้กยูโฮเสี่ยงที่จะได้รับการติดเชื้อ HIV จากเขาและการที่กยูโฮทำแบบนี้โกยองจึงมองเห็นความรักที่แท้จริงที่กยูโฮมอบให้กับเขาตัดภาพมาที่ปัจจุบันโกยองจึงพาฮาบีบีไปพักและเขียนจดหมายทิ้งให้เขาก่อนที่จะจากไปว่าเขาอยากให้ฮาบีบีกลับไปหาครอบครัวของเขาและใช้ชีวิตที่เหลือร่วมกันเพราะเขาคิดว่าความสัมพันธ์ของเขากับฮาบีบีในตอนนี้เป็นแค่ความผูกพันไม่ใช่ความรักเพราะในใจของเขานั้นเขาไม่เคยลืมกยูโฮได้เลยเมื่อกลับไปถึงที่เกาหลีโกยองจึงขอร้องให้อึนซูมารับเขาเพื่อที่จะย้ายของออกจากอพาร์ตเมนต์ที่เขาอาศัยอยู่ไปพักที่แห่งใหม่โดยเขาได้ตัดสินใจที่จะทิ้งของทุกอย่างรวมถึงของที่เคยใช้ร่วมกันกับกยูโฮด้วยมาถึงตอนนี้เขาเองก็เพิ่งเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าที่ผ่านมาเขาเขียนนิยายเกี่ยวกับเรื่องราวความรักของเขามามากแต่เขาก็ไม่เคยเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงมันเป็นยังไงจนหลังจากที่กยูโฮได้จากเขาไปกยูโฮคือรักที่แท้จริงของเขาและความปรารถนาของเขาที่เขาอยากได้มากที่สุดนั่นก็คือกยูโฮแล้วภาพก็ตัดไปตอนที่กยูโฮกับเขาไปเที่ยวและได้ไปปล่อยโคมลอยด้วยกันในตอนนั้นโกยองได้เขียนความปรารถนาของเขาลงบนโคมลอยแต่เขาก็ยังรู้สึกว่าความปรารถนาเหล่านั้นมันไม่ใช่ความปรารถนาที่แท้จริงของเขาจนเขาได้หันไปมองหน้าของกยูโฮเขาจึงเขียนความปรารถนาเพียงอย่างเดียวของเขาลงบนโคมลอยเอาไว้ว่าความปรารถนาของเขาคือ กยูโฮเพียงเท่านั้น
ถึงแม้ว่าในปัจจุบันความปรารถนาของเขาจะไม่เป็นจริง แต่ความทรงจำระหว่างเขากับกยูโฮเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา
และซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้จบลงค่ะ และนี่ก็คือซีรีส์วายเกาหลีที่แอดมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันในวันนี้นะคะ ต้องยอมรับก่อนเลยค่ะว่าตอนที่ดูเรื่องนี้จบแอดก็พยายามหา EP ต่อไปเพราะคิดว่ามันคงจะไม่จบเรื่องนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วจบเพียงเท่านี้จริงๆค่ะ และถ้าหากใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ตอนนี้ต้องรอก่อนค่ะ เพราะซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์นะคะ ยังไม่มีเจ้าไหนเอามาลงเลย และพล็อตเรื่องในเรื่องนี้นะคะ ดีมากๆ
คือเล่าเรื่องราวชีวิตของคนคนหนึ่งออกมาได้แบบสุดมากๆเลยค่ะ
ในซีรีส์มีความยาวทั้งหมด 8 EP นะคะ แต่ละตอนก็คือเกือบชั่วโมงเลย และรายละเอียดในซีรีส์เยอะมากๆ แอดก็คือเอามาเล่าเพียงคร่าวๆให้ทุกคนได้ฟังนะคะ
สุดท้ายนี้แอดขอบอกก่อนเลยนะคะว่าแอดดำน้ำดูเรื่องนี้แบบซับอิงนะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ
ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้หรือว่าได้ดูซีรีส์เรื่องนี้แล้ว มีความคิดเห็นว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์กันดูใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะส่วนคลิปนี้แอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ